โอ้สวยครับสวย slope ข้างเนียนๆ โอ้ดูครับ KOMATSU ดึง slope ข้างตลิ่ง คลองนะครับ แหม่ slope เนียนๆครับ ดินร่วนด้วยนะครับ น่าจะ slope ไม่ยาก คนขับก็น่าจะฝีมือทีเดียวนะครับผม เอ้าฮิตาชิเดินไปโน่นแล้วนะครับเดี๋ยวขยับไปหา KOMATSU หน่อยนะครับ คนขับ KOMATSU นี่ slope เนียนกิ๊บๆนะครับ ฮิตาชิตักตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเดาว่าน่าจะ ย้อนไปเก็บ slope นะครับ โอ้ดูฝีมือทีมงานนะครับ ต้องบอกว่าสวยงามนะครับ ตักเสร็จแล้วก็ดึง slope นะครับเอ้าเดี๋ยวมาดูคนขับ เอาบุ้งกี่ลูบ slope ข้างคลองเนียนๆนะครับ โอ้ สวยครับสวย สโลบข้างเนียนๆ โอ้โห สุดยอด